ตันแตนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้นะคะกลับมากับทรงผมใหม่นะคะ เพราะว่าต้องตัด เพราะว่าต้องไปถ่ายแบบพอหน่อยนึงอะไรหน่อย เออ ก็คือแบบ มีคอมเมนต์จากที่เป็นแฟนคลับของ เจ โอ วัน ชาวญี่ปุ่นนะคะว่า เออ เจ โอ วัน เนี่ย comeback ซึ่งเราพอเรามาดูแล้วเอา สามสิบกรกฎาคมนี่เดือนกันยานะคะเดือนเก้าแล้ว คือคำประมาณเดือนเจ็ดประมาณปลายเดือนเจ็ดต้นเดือนแปดเงี้ย คือคำวันที่สามสิบ แต่เราไม่ได้อัด คือแบบ เฮ้ยคือฝั่งฝั่งยอมรับเลยว่าฝั่งหยุ่นฝั่งญี่ปุ่นนะเนาะที่เขาเรียกกัน คือเราอะ ไม่ไม่เห็นข่าวเลยเพราะว่า line up ของเราอะมีแค่ฝั่งเกาหลี คือถ้าจะมีฝั่งจีนเราก็ต้องแบบไปดูอีกคือแบบนี่ก็หา line up comeback ยากมากนะเราก็เลยได้กลับมาย้อน react อีกครั้งหนึ่งจาก ขอบขอบคุณแฟนคลับชาวญี่ปุ่นคนนั้นมาขอบคุณมากค่ะคือแบบ เพลงชื่อเพลงว่า Real R E A L Real จาก เจ โอ วัน นะคะซึ่ง เจ โอ วัน เฮ้ยเราจำชื่อเขาไม่ได้อะแต่เราจำได้ว่า เราสะดุดตาเขาตั้งแต่แรกเลยอะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะถ้างั้นเราไปฟังเพลง Real จาก เจ โอ วัน กันได้เลยค่ะ Let's go นี่ คนนี้แหละเมนเรา This is เนี่ยคนนี้เป็นเรา เราจำชื่อไม่ค่อยได้อ่ะคือเราเคยเรียกชื่อเขาไปในตอนนู้นเลยตอนแต่ว่าเราก็จำชื่อไม่ได้ คือ เราติดตามทวิตแฟนคลับที่เป็นของคนไทยอ่ะที่เป็นบ้านแฟนของคนไทยไว้อยู่ เราก็จำชื่อเขาไม่ได้ ดีมาก อันนี้นี่ไงเขาคนนี้ที่เป็น center อืม เมนฉันนี่คือแบบเป็นคือนางนางอายุแบบอ่า เท่าเท่าฉันมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วฉันเปิดเน็ตอัดอันเนี้ยแล้วคือแบบ ข้อความก็เด้งอ่ะ ทุกคนอาจจะได้เสียงฮือดื้อดื้ออะไรหน่อยๆ เอ็ม วี ดีนะ ฉากเยอะ costume ไม่เยอะมาก มีแค่ไม่กี่ชุด อืม ล็อกท่าดีมากเลยอะ ยิ่งไปยิ่งหล่อนะ เอาดีๆ เดี๋ยวรอวงน้องที่เป็น Produce Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซีซั่นสอง Japan ก่อน ฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะเดบิวต์ตอน debut comeback ตอนไหน เราก็ไม่แน่ใจ เพราะ คือรอบสุดท้ายอ่ะมีไปแล้ว เราจำได้ว่ารอบสุดท้ายมีไปแล้ว เพราะว่าแดฮวีไป produce เพลง เป็นเพลงแบบเพลงธีมรายการเป็นเพลงจบอ่ะ เพลงที่เขาจะร้องแบบเหมือน always dream for you อะไรพวกเนี้ย เออ เห็นอยู่นะคะ ดีนะ อืม มีการเต้นเป็นคู่นะ คู่คู่จะเป็นคู่คู่ เนี่ยเห็นไหมจะเป็นคู่คู่ ตอนแรกก็มาเป็นคู่คู่เนี่ยเห็นไหม อ๋อ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับ เจ โอ วัน นะคะ คือดีนะ ดีดีดี I love เยี่ยมนะคะ เยี่ยมมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม คือแบบว่า มีความพัฒนาขึ้นจาก Born to be เนาะ Born to be Wild Wild นะคะ คือเมื่อ ห้า เดือนที่แล้วเราดู Born Born to be Wild คือมันดีมาก คือแบบเลิศ เลิศจริงๆเลย คือแบบ เฮ้ย มันพัฒนามาเรื่อยๆอ่ะ ดีมาก แล้วแบบ คือที่เขาแฟนคลับชาวญี่ปุ่นคนนั้นอ่ะ เขาแนะนำก็คือมี cover ด้วย แต่เราอาจจะไม่ได้ทำเพราะว่า มี เอ็ม วี อ่ะ ที่ต่อ react กันเยอะมาก เราก็แบบ นะ ต้องขอโทษ ขอโทษตรงนี้เลยนะ ว่าไม่ได้ทำเราก็เลยเลือกที่จะทำเป็น M เอ็ม วี นะคะ เพราะว่าในหัว หัวโจมเมน คือ เอ็ม วี จริงๆ แล้วก็ขอบคุณเขามากเลยนะคะ คือแบบดีมาก ถ้าไม่มีเขาเราไม่รู้เลยว่าแบบ อ่ะ มี comeback เออ จริงๆ ขอบคุณมาก คือดีทุกอย่างดี องค์ประกอบเลิศ ฉากดี ล็อกท่าดี เลิศ เลิศ พัฒนาแบบ ตุก เรารอดูวงน้องละกัน วงน้องของ Produce เนี่ย Produce ของ Japan เนี่ยจะเป็นไงนะคะ อ่ะ สำหรับช่องทางการติดตามของ เจ โอ วัน นะคะ เราใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง PEACHWINK นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ React นะคะ บ๊ายบาย
Oh yeah 目の前に This is my desire もっと高い場所連れてくよ手を掴んで This is not